สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วงวันหยุดกะหาล้อแนวกินครับ บรรยากาศ ยังน้อคุณขายยังน้อพี่น้อง คือหุ่มกันดีแท้นั่น โอ้ขายบักทุเรียน150พี่น้องทุเรียนบักทุเรียน มาแล้วทุเรียน600 <laughs> เว้ยบักทุเรียน600ได้ซ้ำนี่บ่
โอ้ยได้หลายมากเลย
บ่
ทั้งขนมนน
ใกล้สิเบิดไปน่ะ
ยัง
อ๋อพี่น้องคุณมากทุเรียน600
แล้วเอิญสองลูกนั่นเนี่ย
อ๋อนี่เห็นแต่อันเล็กๆอ่ะ
เออมันยังแหม่งอยู่จักสิแซ่บบ่แซ่บ
สวัสดี สบายดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันหยุดเมื่อนี่ครับ <laughs> วันหยุดกะ หาเลาะถ่ายคลิป ให้ท่านผู้ชมเบิ่ง แล้วมันจะเป็นจังได สภาพโควิดครับ สวัสดีครับ อัมพรสว่างแดนดิน พาชมบรรยากาศแถวถนนรามคำแหงร่มเกล้าครับ เบิ่ง บรรยากาศช่วงยุคโควิดว่าสิเป็นจังได ของค้าของขายสิมีหลายบ่ เนาะครับเนาะ เบื้องหน้าก็จะเริ่มกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้เด้อครับพี่น้อง จับพี่น้องจับ ว่าเท่าไป ไปด้วยกันครับ ว่าสิเป็นจังไดสภาพถนน ไปครับพี่น้องเบื้องกัน <coughs> รถไฟฟ้าสายสีส้มครับ ช่วงศูนย์วัฒนธรรมแล้วก็มีนบุรีครับ อันนี้จะเป็นช่วงยกระดับครับ ยกระดับ ข้ามมอเตอร์เวย์ครับสายเก่า มอเตอร์เวย์สายเก่าพี่น้อง การก่อสร้างเพิ่นก็ งานโยธาก็ 90% นั่นแหละครับ 90% นั่นแหละ สร้างได้หลายครับ ถ้าเปิดไส้เนี่ยก็คือจังสิ เลี้ยวอยู่นะครับแถวถนนรามคำแหงก็ <coughs> ความรวดเร็วสะดวกในการเดินทางก็สิโอเคอยู่ครับ รวดเร็ว ข้างหน้าสิเป็นสถานีเตรียมน้อมครับพี่น้อง ก็อยากสั่นแหน่บุ้ยไม่กันสั่น คลิปก่อนๆผมแนะนำมาแล้วครับสถานีเตรียมน้อมเป็นไงตอนนี้เบื้องล่าสุดพี่น้อง สถานีเตรียมน้อม หรือว่าสถานีน้อมเกล้า เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ สารได้แล้วนะครับสถานีน้อมเกล้า โอ้ยมอไซค์มา น้อมเกล้าครับ สารได้แล้วนะครับพี่น้อง ทางวิ่งครับทางวิ่งกัน โอ้ 90% แล้วมั้งครับนี่ จวดพี่น้องจวด พาเบิง การก่อสร้างครับรถไฟฟ้า เพิ่นว่า รถไฟฟ้าสายสีส้ม ช่วงศูนย์วัฒนธรรมมีนบุรีครับพี่น้อง บรรยากาศเป็นจั่งซี้แหละครับ คืบหน้าก่อสร้างครับ คืบหน้าการก่อสร้างเป็นจังไดอัปเดตให้ ผู้ชมล่าสุดให้เบิ่ง ประเทศไทยครับ กรุงเทพมหานคร วาซาน <laughs> ข้างหน้าผมจะเป็นสถานี ราชพัฒนาครับ ราชพัฒนาเห็นบ่ คุณผู้ชม มันจะกระดึบกระดึบเจ้านั่นเนี่ย สถานีราชพัฒนาครับ ข้างหน้า อีกบ่เกิน 2-3 ปีก็ได้ใช้แล้วครับผมเบื้องส่งหรือว่า 4-5 ปีนี่ละ สถานีราชพัฒนาครับพี่น้อง ความคืบหน้า เดี๋ยวต่อไปผมสิอัปเดตสถานีต่อไปครับเดี๋ยวค่อยไปติดตามกันว่า ผมสิพาไป สถานีไหนครับผม ไปพี่น้องพาเบิงรถไฟฟ้า <laughs> วันหยุด สถานีต่อไปสถานีอย่างเนี่ย อ๋อมีนพัฒนา สถานีมีนพัฒนาพี่น้อง ความคืบหน้าก่อสร้างเป็นจังไหนไปเบิ่งกัน งามบ่สร้างได้หลายเด้ กล้องสั่น <laughs> ตากล้องสิปวดแขน สถานีมีนพัฒนาพี่น้อง ความคืบหน้าการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้ม โอ้ได้หลายเลยเว้ย ตลาดขอนเลี่ยมเป็นไงเนาะขอนเลี่ยมนี่เนาะ
ปิดล้างไปหมดแล้ว
ขอนเลี่ยมเนี่ยล่างก็ได้ครับ
วัดบำเพ็ญใต้
สถานีมีนพัฒนาสามมือวัดบำเพ็ญใต้ครับ ก็สิมีตลาดขอนเลี่ยมเสาร์อาทิตย์แต่ว่าจักเป็นยังไงชั่วมือนี่
ตลาดน้ำตลาดน้ำ
ตลาดน้ำขวัญเรียม
เงียบปิดตัวลงเยอะแล้ว นี่ค่ะ
เบิ้ง นี่ได้เบิ้งนี่ทาง
วัดประจำเรา
วิ่ง ไปพี่น้องไปเบิ้งทางวิ่ง
ไปหากินทุเรียนเด้อค่ะ
ทางวิ่งรถไฟฟ้าสร้างขามสะพานขามแยกบัวขาวลาดบัวขาว
โอ้จะเป็น
ตากล้องกับมือบนหนึ่งนะเนาะ
โอ้ขี่ตกตึกตกตึกอยู่
พาเบิงรถไฟฟ้าครับพี่น้องกับเบิงสถานการณ์โควิดอยู่กรุงเทพ ติดหลายพี่น้องเอ้ยมือละพันสองพัน โอ้ตากับยาย
กักตัว2 อาทิตย์แล้วเด้อ ว่ามันติดโควิดเด้อบ่ย่าน
<laughs>
บ่ออกจากห้องหิวแล้วบัดนะ
โอ้โควิดกะย่านงานกะอยากเฮ็ดพี่น้อง ทางวิ่งรถไฟฟ้าครับ สร้างคำสะพานข้ามแยก สถานีข้างหน้า สถานียังวะ ว่าถามกันไหม สถานียัง น้องเงิน
เอินสถานีอะไรอ่านสิ ภาคไปไม่เป็นแล้วก็มึง
สถานีต่อไป ภาคได้ไหมล่ะ นั่งซื่อๆถือตะกล้อง สถานีเคหารามอ๋อ
เคหาราม
สถานีเคหารามใหญ่นะครับสถานีนี่
จักจุดใส่ฉันก็ยังอ่านบ่เห็นเลย
นั่นเด้ข้างหน้าเด้
ไม่ใช่ฉันยังไม่รู้ว่าป้ายมันอยู่ตรงไหน
อ๋อ ไปแอบอยู่เสาเนี่ย สถานีเคหารามครับสถานีชุมชนหลายครับ เห็นบ่เนี่ยเด้ สถานีเคหารามกำแหง
ใหญ่มากนะคะ
เป็นสถานีใหญ่ครับหมู่บ้านชุมชน โรงเรียนอยู่นี่หลาย เคหาราม อุ๊บ เดี๋ยวครับทางวิ่งก็จะโค้งไปน้ำ ถนนรามคำแหงขาออกครับ แบบ ปึ๊บ มีตลอดครับบ่มีคนนับทาง
บิ๊กซี่ โลตัส โลตัส ไม่ได้เดินห้างมาหลายปีแล้วหลายเดือนแล้ว
อ๋อกะยุ่งเสร็จแล้วครับ ห่างกะอยู่เก่าล่ะครับมาเมื่อใดก็ได้ดอก
ตั้งแต่โควิดมาในห้างกับบ่ได้ย่างเด้อสิบอกให้
โควิดเป็นเหตุสังเกตได้
ปกติวันอาทิตย์ต้องมาเดินห้างนะจ๊ะ
สถานีอย่างนอกหุ่นต่อไป
สถานีแยกมีนบุรี
ว่ามือ อย่างวะ ล่มเก่าบ่ล่มเก่ารามคำแหงบ่ การสิเป็น ดีป่ะครับอยู่ขวามือครับเราผมนะครับจุดจอด มองนี้สีเชื่อมกับสีชมพูครับ สายสีชมพูอ่ะ มาจากไอ้ แค่ไร่ ก็สิมาเชื่อมกันอยู่นี่นะครับจุดจอด โมโนเรล อันนี้จะซาจักหน่อยเนี่ยสถานีหน่อย เคหะร่มเกล้า เอ้ยร่มเกล้ามีนบุรี อากาศ เลี้ยวขวาครับบัดเนี่ย สิไปหาเลาะเบิ่งบรรยากาศ ช่วงยุคโควิด <laughs> ว่าสิเป็นแนวใดพี่น้อง ไฟเขียวพอดี ตรงไปฉะเชิงเทรา <laughs> ฉะเชิงเทรา เลี้ยวซ้ายเข้าตลาดมีนครับเลี้ยวขวาไปถนนร่มเกล้า สอดสุวรรณภูมิกักพี่น้อง ข้างหน้าพุ่นก็จะเป็นสถานีมีนครับ
ไหนวะ
อันนี้ซ้ายมือเนี่ย
อันเหรอ เออเราก็โอ้เยอะ
สถานีมีนครับสถานีสุดท้าย
เออมึงนี่บ่
แม่นครับ
อ๋อ เอออยู่ซอยใดละขนมนะ
ซอยหานี่อยู่ซ้ายมือครับ
ขนมปังไว้เฮ้ย
มันจะอยู่แถวกลางๆนี่
ปังเว้ยเฮ้ยหารอกินขนมปังพี่น้อง อันนี้ถนนร่มเกล้าครับ กับเป็นทั้งสิ้นแล้วครับสภาพกรุงเทพ
ยุคโควิด
ยุคโควิด ขวามือพุ่นก็จะเป็นมหาลัยมัน มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต
โอ้ไก่หนึ่ง เห็นไกลเลย
ครับมหาลัยเกษมบัณฑิต
อีก1 กิโล
มหาวิทยาลัยเอกชน
อีก1 กิโล ว่าต้องแอบแอบฉันเคยเห็นอยู่ทาง
ไอ้หนูเปิดอันนี้ไว้
กิโลหนึ่งน้องไก่
บอก
โอ้มาสำเร็จเปิด GPS พี่น้องเลย
อีก600 เมตร
อีก 600 เมตร
สาวข่อยก็ แน่นอนแต่ว่า พอรับตามมาพอก็มาถือ เลยไฟแดงไปเนี่ยอยู่ซ้ายมือ
รู้ร้านแล้วก็ไม่ซื้อไปให้กินนะ
เอากันมาซ้อยหาเนาะ อีซูซูครับสำนักงานใหญ่ ลมตีเพชร สุดอะไรมันสิอยู่เนี่ยครับ เรียกไกลจะหอดแล้วเนี่ย เลาะซื้อของกินครับ
บ่ได้เลาะเด้อลงแล้วก็ซื้อซื้อแล้วก็กลับ
บ่แม่นนี่บ่
ใช่
อันนี้คืออะไรชวนชมนี่ไงชวนชมเบเกอรี่
นี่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 
ไหนอะปางไว้เฮ้ย นี่ไงซ้ายมือ
ไปแล้วขนม
ถึงแล้วพี่น้องถึงแล้วถึงแล้วเดี๋ยวถอยหลังกลับก่อน
เอาเขาจอดได้รถอยู่บนเนี่ย
ปิดแล้วบ่
ถอยหลังก่อน
ยัง